สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูนะครับศัตรูตัวร้ายกับต้นไม้อีกหนึ่งชนิดนะครับ ซึ่งเราบางครั้งอาจจะมองไม่เห็นนะครับ อยู่ๆดูต้นไม้ก็ยอดแห้งนะครับ ใบ แห้งนะครับ แล้วก็ ตายข้างบนนะครับ บางครั้งข้างล่างอาจจะแตกแขนงขึ้นมาใหม่ในกลุ่มไม้บางตัวที่มีการแตกแขนงใหม่นะครับ แต่ถ้าไม้บางตัวไม่มีการแตกแขนงก็จะตายไปทั้งต้นนะครับ เป็นศัตรูตัวร้ายนะครับ ซึ่งเป็นตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวจะมาดู นี่ก็คือลงในกลุ่มไม้บางชนิดนะครับ ในกลุ่มของไม้ป่า บางตัวก็จะเจอในไม้กลุ่มมอกกานีนะครับ ที่เจอนะครับ พวกสักทอง ซึ่งสมัยก่อนไม่ค่อยจะมี ครับตอนนี้ไอศัตรูนะครับ พวกแมลงพวกอะไรมันก็มีการ พัฒนาตัวมันเองขึ้นมานะครับ เราจะมาดูในนี้ในกลุ่มของพวกที่เป็นกระท่อมนะครับ เนี่ยนะครับข้างบนนะครับ เราจะสังเกตนะครับ แห้งนะครับ ใบร่วง เหี่ยวนะครับ แต่ด้านล่างเนี่ย มันก็จะ แตกแขนงใหม่ยกตัวอย่างต้นนะครับเนี่ยเหมือนต้นนี้นะครับ โดนเข้าไปทำลายนะครับ แต่ว่าก็จะมีการแตกแขนงใหม่นะครับ พวกนี้จะแอบอาศัยอยู่นะครับ เราต้อง มองด้วยตาเปล่ามองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวจะหาให้ดูนะครับ นี่เลยนะครับ เจอแล้วนะครับ นี่คือสีดำๆนะครับ ตัวดำ คล้ายๆในกลุ่มของมอดนะครับ ซึ่งมันก็จะเจาะรูนะครับ นั่นนะครับ ตัวดำอันนี้นะครับ มันก็จะเจาะรูเข้าไปในลำต้น แล้วก็เข้าไปตัดท่อน้ำเลี้ยงนะครับ เข้าไปอยู่ในลำต้น จะทำให้การส่งอาหารส่งน้ำขึ้นสู่ ยอดเนี่ย ทำไม่ได้ นะครับ ถ้ามันเข้าเจาะบริเวณไหนนะครับบริเวณนั้นก็จะมีปัญหา ครับส่วนด้านล่างที่มันไม่เข้าเจาะนะครับ มันก็ต้นไม้ก็ทำการ อันนี้คือตัวนี้ดินได้เห็นชัดเลย จะมีไข่นะครับ นี่คือขาวๆตัวขาวๆนี่คือเป็นไข่มันนะครับ เพื่อที่จะฟักเป็นตัวอีกนะครับ นี่ก็คือได้ไข่เอาไว้ในนี้แล้วนะครับ นี่คือนะครับศัตรูที่เรามองไม่ค่อยเห็น ครับอยู่ๆต้นไม้เราก็ นี่เลยนะครับ แห้งจากยอดนะครับตายจากยอดนะครับ นี่นะครับ แต่ว่า มันจะไม่เข้าในตำแหน่งที่โคนด้านล่างนะครับ โดยหลักที่เห็นทั่วไป มันจะเข้าบริเวณกลางลำต้นนะครับ แล้วทำให้นะครับต้นไม้เนี่ย ยอดข้างบนตาย ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะพยายามแตกแขนงขึ้นมาใหม่ นะครับ เป็นตัวเล็กๆสีดำๆนะครับ ถ้าเราสังเกตถ้าเป็นต้นใหญ่เราสังเกตเนี่ยมันจะมี รูเล็กๆเท่ากับเข็มนะครับ ซึ่งเรามองค่อนข้างที่จะยากมากนะครับ เราลองหักดูครับตำแหน่งไหนที่มันหักเนี่ย เหมือนต้นเนี่ย ก็เข้าไปไข่ ครับขาวๆครับเข้าไปไข่เข้าไปฟักตัวอยู่ นะครับ ต้นไม้นะครับ พอโดนทำลายโดยตัวนี้มันก็พยายามที่จะแตก ตาแตกแขนงนะครับ ขึ้นมาใหม่ลักษณะอย่างนี้ครับด้านบนก็ไม่สามารถที่จะส่งอาหารขึ้นไปเลี้ยงได้แล้ว ก็ แห้งเหี่ยวตายไปนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับตำแหน่งที่ โดนเจาะ นี่ครับ นี่ก็คือมีการเจาะอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับเนี่ย แต่ตำแหน่งนี้มีการ แตกแขนงตาขึ้นมาใหม่แล้ว นะครับมันก็จะเข้าไปในตัวของ แกนกลางนะครับ เข้าไปอาศัยในแกนกลางแล้วก็ กัดกินดูดน้ำเลี้ยง ทำให้ต้นไม้เนี่ยไม่สามารถที่จะ ส่งอาหารขึ้นไปสู่ยอดได้นะครับ ในกลุ่มพวกนี้นะครับก็สามารถใช้ สารเคมีในการกำจัดนะครับ ไม่เช่นนั้นมันก็จะฝังตัวอยู่แล้วก็ขยาย นะครับ เราต้องรีบกำจัด นะครับอาจจะใช้บีโบเรียนะครับ แต่ว่ากำจัดยากนิดนึงเพราะว่ามันอยู่ในแกนลำต้นนะครับ ต้องใช้พวกเพศดูดซึมนะครับ ที่ดูดซึมเข้าไปใน ลำต้นหรือใบนะครับ แล้วก็ กลุ่มแมลงพวกนี้มันดูดเข้าไป ทำให้มันตายนะครับ ถ้าเราไม่พ่นพวกนี้นะครับ มันก็จะ ขยายไปเรื่อยๆนะครับ แต่มีข้อดีก็คือนะครับ ต้นไม้เราเนี่ยครับ มันจะแตกพุ่มใหม่นะครับ จากต้นสูงนะครับ แล้วก็มันก็จะเหลือแค่ต้นต่ำแต่มันก็จะแตกแขนงใหม่1 2 3 4นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็พามาดู ศัตรูอีกหนึ่งชนิดเกี่ยวกับต้นไม้นะครับ ซึ่งเรามองไม่ก็เห็น เราดูก็ยอดเหี่ยวนะครับลำต้นเหี่ยวแล้ว ก็เป็นคล้ายๆกลุ่มมอดนะครับ สีดำตัวเล็กเจาะอยู่ด้านในนะครับ โอเคนะครับ ดูแลต้นไม้ด้วยนะครับ ถ้ามี เจาะเห็นเป็นรูเล็กๆนะครับ เพิ่งสังเกตดูให้ดีนะครับ ว่าบางครั้งมันอาจจะมีแมลงตัวเล็กเข้าไปเจาะ ครับแกนลำต้นโอเคฝาก YouTube ปราชญ์แม่โจ้พันไม้แล้วก็เพจ ปราชญ์แม่โจ้พันไม้ด้วยนะครับผมครับ สวัสดีครับ